สวัสดีค่ะ Jpisz Channel นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Fullmetal Alchemist Mobile นะคะ ในส่วนที่นิวจะมาเล่นให้ดูนะคะ จะเป็นส่วนของพิเศษนะคะ เคล็ดลับการต่อสู้นะคะ
おお。うん。そうだ。
兄さん、どうする？
ある。
うん。はい。はい。はい。
よし、いいぞ。
ในส่วนของวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย